แบบฝึกหัด สามจุดแปด โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาตอนที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน พร้อมเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ ข้อหนึ่งย่อยนะคะ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้า นาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โดยโจทย์บอกว่า ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้า นาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที วิธีทำนะคะ ในโจทย์นะคะมีหน่วยสองหน่วยก็คือชั่วโมงกับนาทีนะคะ เขียนหน่วยแยกไว้นะคะ บรรทัดแรกค่ะ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้า นาที เขียนเลขสองให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงนะคะ และเขียน สิบห้า ให้ตรงกับหน่วยนาที ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที เขียนหนึ่งให้ตรงกับ สอง ในหน่วยชั่วโมงนะคะ และเขียน ยี่สิบ ให้ตรงกับ สิบห้า ในหน่วยนาที สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการลบนะคะ ลบในหน่วยนาทีนะคะ สิบห้า ลบ ยี่สิบ สิบห้า น้อยกว่า ยี่สิบ ยังลบไม่ได้นะคะ เราจะต้องกระจายในหน่วยชั่วโมงมาให้นะคะ มีอยู่ สอง ชั่วโมง กระจายไป หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเหลือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับ หกสิบ นาที ดังนั้นเมื่อกระจายมาในหน่วยนาทีแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็น หกสิบ นาที มีอยู่แล้ว สิบห้า นาที รวมกับ หกสิบ นาที ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า นาที เจ็ดสิบห้า ลบ ยี่สิบ นะคะ ห้า ลบ ศูนย์ เหลือ ห้า เจ็ด ลบ สอง เหลือ ห้า ต่อไปในหน่วยชั่วโมง หนึ่ง ลบ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ ดังนั้นแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ห้าสิบห้า นาทีนะคะ นำมาเขียนตอบนะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ห้าสิบห้า นาที ต่อไปข้อที่สองนะคะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าแม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์บอกว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที วิธีทำนะคะ มีหน่วย สอง หน่วยคือชั่วโมงกับนาที เขียนแยกไว้นะคะ ในบรรทัดแรกค่ะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด จากโจทย์นะคะ บอกว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้า นาที หนึ่งร้อยห้า นาทีนะคะ เท่ากับ หกสิบ บวกกับ สี่สิบห้า นาทีนะคะ หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยห้า นาที ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที นำมาเขียนลงในบรรทัดแรกนะคะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ต่อไปบรรทัดที่สอง ใช้เวลาซื้อของ สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที เขียนเลขสองให้ตรงกับเลขหนึ่งในหน่วยชั่วโมงนะคะ เขียน ยี่สิบห้า ให้ตรงกับ สี่สิบห้า ในหน่วยนาที โจทย์ถามว่า แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกนะคะ บวกในหน่วยนาทีก่อนนะคะ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ห้า บวก ห้า ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สี่ บวก สอง ได้ หก บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด ต่อไปในหน่วยชั่วโมงนะคะ หนึ่ง บวก สอง เป็น สาม แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของ สาม ชั่วโมง เจ็ดสิบ นาทีนะคะ เจ็ดสิบ นาทีเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงได้ เนื่องจาก หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง นำ หนึ่ง ชั่วโมงมารวมกับ สาม ชั่วโมง ได้เป็น สี่ ชั่วโมง เจ็ดสิบ ลบ หกสิบ เหลือ สิบ ดังนั้นแม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมด สี่ ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบหก ข้อสองใหญ่นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ แก้วตาใช้เวลานอน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ โดยโจทย์บอกว่า แก้วตาใช้เวลานอน หกชั่วโมงสี่สิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะคะ ดังนั้นเราจะหาว่าต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ โดยใช้วิธีการบวกนะคะ ในโจทย์จะมีหน่วยสองหน่วย ซึ่งก็คือชั่วโมงกับนาที บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะเขียนว่า แก้วตาใช้เวลานอน หกชั่วโมงสี่สิบห้านาที เขียนหกให้ตรงกับชั่วโมง เขียนสี่สิบห้าให้ตรงกับนาทีนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที เขียนหนึ่งให้ตรงกับหกนะคะ เขียนสามสิบห้าให้ตรงกับสี่สิบห้านำมาบวกกันนะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สาม ต้นกล้าใช้เวลานอน บวกในหน่วยนาทีนะคะ สี่สิบห้าบวกสามสิบห้า ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกสามได้เจ็ด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นแปด ต่อไปในหน่วยชั่วโมงนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ได้เป็นเจ็ดชั่วโมงแปดสิบนาทีแปดสิบนาทีนะคะ เปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงได้นะคะ โดยหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง นำหนึ่งชั่วโมงมารวมกับเจ็ดชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เป็นแปดชั่วโมง ยี่สิบนาทีดังนั้นต้นกล้าใช้เวลานอน แปดชั่วโมง ยี่สิบนาที ต่อไปข้อที่สองนะคะ ล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรี ขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบ นาที ขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไร โจทย์ถามว่าขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไร โดยโจทย์บอกว่า ล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรี ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบ นาที แสดงว่าขากลับนะคะจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกนะคะ มีหน่วยอยู่สองหน่วยคือชั่วโมงกับนาทีเขียนรอไว้นะคะ บรรทัดแรกค่ะ เราก็จะเขียนว่า ล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรี ขาไปใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบ นาที เขียน ยี่สิบ ให้ตรงกับหน่วยนาทีนะคะ นำมาบวกกันค่ะ บรรทัดที่สามนะคะ ขากลับใช้เวลาล่องเรือ บวกในหน่วยนาทีนะคะ สามสิบห้า บวก ยี่สิบ ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า สาม บวก สอง ได้ ห้า ในหน่วยชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ไม่มีตัวบวก ดึงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้เป็น หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ดังนั้นขากลับใช้เวลาล่องเรือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีต่อไปหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ ข้อที่สาม เขียนส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์บอก และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน น้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ข้อความแรกนะคะ ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ต่อไปนะคะ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้าน ไปโรงเรียน น้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที ต่อไปวิธีทำนะคะ ในโจทย์นะคะ มีหน่วยสองหน่วยคือ ชั่วโมงกับนาทีนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ โดยบอกว่า ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที ซึ่งต้นกล้าใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ดังนั้นขุนนะคะจะต้องใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการลบนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เราก็จะเขียนว่า ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที บรรทัดที่สองนะคะ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน น้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที เขียน ยี่สิบห้า ให้ตรง ยี่สิบ ในหน่วยนาทีนะคะ นำมาลบกันค่ะ บรรทัดที่สามนะคะ ขุนใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียน ลบในหน่วยนาทีนะคะ ยี่สิบ น้อยกว่า ยี่สิบห้า ยังลบไม่ได้นะคะ เราต้องเปลี่ยน หนึ่ง ชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อนนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที หกสิบ นาทีรวมกับ ยี่สิบ นาที ก็จะได้เป็น แปดสิบ นาทีนะคะ แปดสิบ ลบ ยี่สิบห้า เหลือ ห้าสิบห้า นะคะ ดังนั้นขุนใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียน ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที ต่อไปนะคะ ใช้เวลากวนทุเรียน มากกว่า กวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที เราจะหาว่าป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่นะคะ โดยนำมาบวกกันนะคะ วิธีทำค่ะ เขียนหน่วยไว้สองหน่วยนะคะ ก็คือชั่วโมงกับนาที บรรทัดแรกค่ะ ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที เขียนเลขสองให้ตรงกับชั่วโมง เขียนสิบให้ตรงกับนาทีนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที โจทย์ถามว่าป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่นะคะ โดยบอกว่าใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกนะคะ บรรทัดที่สามค่ะ ป้าใช้เวลากวนทุเรียน บวกในหน่วยนาทีนะคะ สิบบวกห้าสิบได้หกสิบ ในหน่วยชั่วโมง สองบวกหนึ่งได้สาม ได้เป็น สามชั่วโมงหกสิบนาที หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะคะ รวมกับสามชั่วโมง ก็จะได้เป็นสี่ชั่วโมงนะคะ ในหน่วยนาทีก็จะเหลือศูนย์ ดังนั้นป้าใช้เวลากวนทุเรียน สี่ชั่วโมง